นะครับวันนี้ เดี๋ยวคุณโตจะมาอธิบาย เรื่องของอุปกรณ์ประกอบการแสดงนะครับถ้าใครมีหนังสือก็ก็เปิดไปได้หน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า อุปกรณ์ประกอบการแสดงนะครับ อุปกรณ์ประกอบการแสดง เดี๋ยวต่อเนื่องจากเทอมที่แล้วนะครับ ต่อเนื่องจาก นาฏศิลป์นะครับ บทที่แล้วนะ ทีนี้ หลักการประดิษฐ์อุปกรณ์ประกอบการแสดง นะครับวันนี้คือเรื่องที่เราจะคุยกันนะ นี้เรามาทำความเข้าใจอุปกรณ์ประกอบการแสดงก่อน อุปกรณ์ประกอบการแสดงทางด้านนาฏศิลป์นะครับ ก็มีหลายอย่าง นะครับ อันนี้ไม่ใช่ชุดนะไม่ใช่ชุดการแสดงนะครับไม่ใช่ชุดที่สวมใส่นะครับอันนี้หมายถึงอุปกรณ์ที่นำมาประกอบการแสดงนะครับเช่น ถ้าสมมุติว่ามีการแสดงฟ้อนเทียนก็จะมีเทียนกรวยเทียนนะครับในการ ให้ผู้รำเนี่ยหรือให้ผู้ที่แสดงเนี่ยถือประกอบการแสดง ถ้าเป็นรำ พวงมาลัยอย่างเงี้ยก็จะมีพวงมาลัยเป็นอุปกรณ์ประกอบการแสดงนะครับทีนี้ นาฏศิลป์ไทยในแต่ละชุดการแสดงเนี่ยนะครับเขาก็จะประดิษฐ์อุปกรณ์ประกอบการแสดง ให้เข้ากับชุดการแสดงนั้นๆนะครับ ประดิษฐ์ให้เข้ากัน ก็คือหมายความว่าอุปกรณ์ประกอบการแสดงอันเนี้ยจะต้อง ใช้สำหรับการแสดงชุดนี้เท่านั้น อ่าอย่างนี้นะครับวิธีการนะ ทีนี้อุปกรณ์ในการ อุปกรณ์ประกอบการแสดงเนี่ยในการออกแบบหรือประดิษฐ์เนี่ยนะครับมันก็จะมีทั้ง ที่เป็นอุปกรณ์ที่ราคาสูง ใช้วัสดุที่มีราคาสูงมาประดิษฐ์กับ อุปกรณ์ที่ ประดิษฐ์โดยความคิดสร้างสรรค์ก็คือนำหลักการพื้นฐาน ของการประดิษฐ์มาออกแบบมาประดิษฐ์นั่นเองนะครับอ่าเช่น ความประหยัด ความประหยัดก็ สิ่งที่ควรคำนึงถึงความประหยัดก็คือ เราอาจจะใช้วัสดุที่หาได้ง่าย รอบๆตัวเรานี่แหละ เช่นเศษผ้าเศษกระดาษ หลอด หลอดหลอดน้ำกาแฟหลอดดูดกาแฟแล้วหลอดกาแฟไม่ใช่หลอดดูดกาแฟหลอดกาแฟ ฝาน้ำอัดลมอะไรพวกเนี้ยขวดพลาสติกที่ใช้แล้วเช่นขวดน้ำเราดื่มน้ำเสร็จแล้วเนี่ยก็เหลือขวดใช่ไหมเราก็มานำมาเป็นประกอบการอ่าเป็นอุปกรณ์ประกอบการแสดงมาประดิษฐ์ได้พูดง่ายๆนะ นะ หรือเศษเชือกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ นะ ทีนี้ เมื่ออ่าสมมุติถ้าเราจะประดิษฐ์ อุปกรณ์ ประกอบการแสดงฟ้อนเล็บอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้เศษกระดาษ มาม้วน เป็นทรงกลวย ยาวๆ ปลายแหลม แล้วก็ทาสี ติดกาว ทาสีแล้วก็ ทำเป็นกลวยเพื่อที่จะใช้สวมนิ้ว อ่าฟ้อนเล็บก็ก็จะมีเล็บปลอมที่เป็นยาวๆประกอบการแสดง อ่าก็ใช้กระดาษ เศษกระดาษก็ได้มาม้วนทำอย่างนี้นะครับอ่า ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือวัสดุ ในท้องถิ่น วัสดุในท้องถิ่นก็ อาจจะ นำมา ให้ทดแทนอย่างอื่นได้เช่นสมมุติ เรามีการแสดงรำดาบอย่างเงี้ย อ่าซึ่งปกติก็ต้องใช้ดาบจริงๆใช่ไหมครับดาบจริงๆก็มีราคาแพง อ่าดาบจริงๆมีราคาแพงเพราะว่ามันก็ต้อง ซื้อหรือจ้างช่างตีเหล็กตี ดาบขึ้นมาอันนั้นก็ใช้เวลานานแล้วก็แพง ถ้าเราไปใช้ไม้ไผ่ มาเหลา ทำเป็นรูปทรงของดาบ แล้วก็ทาสี อ่าทาสีให้มีลักษณะคล้ายๆกับดาบ สีเงินอะไรพวกนี้สีโลหะ เราก็จะได้ดาบมาประกอบการแสดงอะไรอย่างนี้นะครับอ่า ทีนี้เมื่อเราได้วัสดุ อ่าคำนึงถึงความประหยัดใช้วัสดุรอบตัวท้องถิ่นในท้องถิ่นของเรารอบตัวของเรา เราก็มาเอาหลักการเรียบง่าย อ่า หลักการเรียบง่ายของ การประดิษฐ์ ก็คือวิธีการประดิษฐ์ที่ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน อ่าอย่างเช่นเมื่อกี้คุณตัวบอกว่าอ่าประกอบการแสดงรำดาบ แต่เราไม่มีดาบจริงๆ แล้วก็ไปหาไม้ใช่ไหมหาไม้มาแล้วก็มาเหลาให้เป็นรูปทรงดาบแล้วก็ทาสีแค่นั้นเองนะครับอ่าก็ไม่ยากเห็นไหมครับหลักการเรียบง่ายครับ ต่อไป ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ก็คือเราสามารถออกแบบดาบได้หลายรูปแบบ อืมแล้วแต่เราจะออกแบบเป็นยังไงก็ได้ ทาสีให้สมจริงก็ได้หรือทาสีให้เป็นลักษณะของ แฟนตาซีก็ได้ เห็นไหมครับ อ่าทีนี้หลักการประดิษฐ์ก็มีอยู่แค่นี้ หลักการประดิษฐ์ อุปกรณ์ประกอบการแสดงก็มีอยู่แค่นี้นิดเดียวนะครับ อ่า ก็มีไม่เยอะ นะ อ่าทีนี้ ต่อไปนะครับฟังดีๆจะเป็นงานนะครับ อุปกรณ์ประกอบการแสดง นะครับ มีหลากหลายรูปแบบให้เราประดิษฐ์ ได้ นะครับการแสดงนาฏศิลป์ไทยที่ต้องใช้อุปกรณ์ประกอบการแสดงก็มีเยอะมากมายหลายชุดเช่นเดียวกัน นะครับเช่น ฟ้อนเล็บฟ้อนเทียน รำพวงมาลัย รำดาบ อะไรอีก ระบำต่างๆนะครับ ระบำต่างๆก็มีต้องประกอบประกอบมีอุปกรณ์ประกอบการแสดงก็มีเหมือนกัน นะครับอืมนะ ก็ที่ทำยากหน่อยก็เช่น ทำเป็นการแสดงระบำไก่เนี่ยก็จะยากหน่อยเพราะว่าต้องหาเศษผ้ามาติด เย็บติดเพื่อให้ให้กลายเป็นขนแล้วก็ทำหมวกสวมหมวกลักษณะเป็นหัวไก่สวมมาได้ทำยากเออนะครับ อย่างเงี้ยนะครับอุปกรณ์ประกอบการแสดงนะครับทีนี้ ตัวก็จะให้นักเรียนเนี่ยประดิษฐ์อุปกรณ์ประกอบการแสดงหนึ่งอย่าง นะ อุปกรณ์ประกอบการแสดงอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง โดยใช้วัสดุที่หาได้ง่ายที่สุดโดยที่เราไม่ต้องไป ลงทุนซื้อ นะครับ ให้ประดิษฐ์เอง นะ อ่าถ้าใครจะประดิษฐ์เล็บ ประกอบการแสดงฟ้อนเล็บเราก็ต้องไปศึกษาว่าการแสดงฟ้อนเล็บใช้เล็บอะไรทำเล็บแบบไหนในการ ประดิษฐ์ เล็บปลอมประกอบการแสดงฟ้อนเล็บ ทีนี้ถ้าทำฟ้อนเล็บก็ทำต้องทำสิบอันเพราะว่าเล็บนิ้วมือเรามีสิบนิ้ว เออก็ต้องทำสิบอัน นะครับ อ่า หรือ การแสดงอื่นๆที่ต้องใช้ อุปกรณ์ประกอบการแสดง นะเราก็ต้องลองไปศึกษาดูนะครับ ว่าเขาต้องใช้อะไร ทำหรือเขาทำจากอะไรหรือรูปลักษณ์มันเป็นยังไง อันนี้คือให้ประดิษฐ์ นะครับ อันนี้คือลักษณะของการประดิษฐ์นะแต่ทีนี้ครูโตไม่ให้ประดิษฐ์นะครับ เดี๋ยวให้ให้วาดเป็นภาพดีกว่าเนาะ วาดภาพ เออวาดภาพใส่กระดาษพอร์ตที่ไม่มีเส้น นะ นะ วาดภาพอุปกรณ์ประกอบการแสดง เข้าใจไหมครับ อุปกรณ์ประกอบการแสดงให้วาดเป็นภาพประกอบนะครับ เราไม่ต้องประดิษฐ์เพราะว่าเนี่ยนะเดี๋ยวถ้าประดิษฐ์เดี๋ยวก็จะลำบากนะครับ วาดภาพประกอบ หนึ่งเป็นภาพนะวาดเป็นภาพ อุปกรณ์ประกอบการแสดงอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ระบายสีในในกระดาษนั่นแหละ ใช้กระดาษพอร์ตที่ไม่มีเส้น จะมีพื้นที่ว่างอยู่ นะครับอืมเราก็วาดไปนั่นแหละแผ่นเดียว นะ เราก็ต้องไปดูทีนี้ต้องไปดูว่าอุปการแสดงอะไรที่ต้องมีอุปกรณ์ประกอบการแสดง อ่าแล้วแล้วเราก็ออกแบบมา ให้วาดลงในกระดาษนะระบายสีด้วยแค่นั้นแหละ นะครับถ้าทำเป็นชิ้นงานมันก็จะใช้เวลานานนะ ก็น่าจะยุ่งยากกับเราสำหรับเราเพราะเราก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านกันอยู่แล้วนะครับก็จะหาวัสดุยากหน่อยอย่างนี้นะครับ ทำเสร็จแล้วเนี่ยให้ถ่ายรูป ถ่ายรูป ทำเป็นโน้ต เอ้ยทำเป็นอัลบั้มไม่ใช่ทำเป็นโน้ต ทำเป็นอัลบั้ม ส่งเข้าไปในอัลบั้ม นะครับถ่ายรูปงานที่เราวาดเสร็จแล้วเนี่ย ส่งเข้าไปในอัลบั้ม นะ อย่าลืม พิมพ์ชื่อที่อยู่ไว้ด้วยแต่ละรูป มันจะได้รู้ว่าเป็นของใคร ถ้าใครไม่มีชื่อครูโตก็ไม่ให้คะแนนนะ อืม ใช่ครับเอาไปส่งไว้ในไลน์กลุ่มนะ เออ ทำวาดเสร็จแล้วระบายสีอะไรเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปในไลน์กลุ่มส่วนชิ้นงานก็เก็บไว้ นะครับ เผื่อหาย สมมติว่าส่งไปแล้วรูปหายอย่างเงี้ยนะครับก็ เอาชิ้นงานเก็บไว้ด้วย นะครับเผื่อมันหายแล้วเราก็ต้องหามาเพิ่มใหม่อีกเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ทำซะนะรีบทำมันจะได้ไม่มีงานค้างนะครับ ก็ส่งได้เรื่อยๆจน นั่นแหละทำเสร็จตอนไหนก็ส่ง เออ เดี๋ยวครูจะลงรายละเอียดในไลน์กลุ่มอีกรอบนึง นะครับเดี๋ยวลงรายละเอียดในไลน์กลุ่มอีกรอบนึงนะ อืม ถ้าใครเลือกฟ้อนเล็บ ไม่ใช่ทำเล็บ ไม่ได้ทำเล็บ ให้ทำให้วาดภาพอุปกรณ์ประกอบการแสดงชุดใดก็ได้ของนาฏศิลป์ไทย เออ นาฏศิลป์ไทย อ่านาฏศิลป์ไทยมีอะไรบ้างไอ้เราลองไปเปิดดูซินาฏศิลป์ไทยมีอะไรบ้าง อ่า ทีนี้อ่าอย่างเช่นหน้าแปดสิบหกอ่าไหนลองเปิดหนังสือไปหน้าแปดสิบหกซิ อุปกรณ์ประกอบการแสดงในภาพหน้าแปดสิบหกก็คือ คืออะไร อุปกรณ์ประกอบการแสดง ในภาพหน้า แปดสิบหกก็คืออะไรครับนี่ คืออะไรครับในมือถือ ในมือของผู้แสดงถืออะไร ในมือของนักแสดงนะนางรำเนี่ย ในมือของเขาถืออะไร อ่าอันนี้แหละคืออุปกรณ์ประกอบการแสดง นะครับ เราก็ไม่ต้อง ไปทำให้มันยุ่งยาก อ่า เห็นไหมครับเยอะแยะมากมายอุปกรณ์อุปอุปกรณ์ประกอบการแสดงนะครับมีเยอะมาก นะ มีเยอะมากเลยนะครับ
ครับ
อะไรนะ พูดดีๆช้าสิ ถามช้าๆจะหาอะไรอ่ะ ถามดีๆถามช้าๆ
อ่าต้องว่า ต้องว่าวิธีการทำได้ไหม วิธีทำ
ไม่ต้องไม่ต้องเขียนวิธีการทำ วาดแค่ภาพนั้นออกมา อ่า วาดแค่ภาพนั้นออกมาแล้วก็ถ่ายรูปทำเป็นอัลบั้มอยู่ในไลน์กลุ่ม งานมันจะได้ไม่หายถ้าส่งเข้าไปในแชทแป๊บเดียวมันก็หมดอายุอาทิตย์หนึ่งก็หายพังหมดแล้ว เอาออกมาใช้อีกไม่ได้
ก็
เอาต้องเขียนสิครับ วาดเสร็จแล้วเราไม่เขียนชื่อแล้วเราจะรู้ไหมอ่ะเราวาดอะไรอ่ะ ใช่ไหม เราก็ต้องบอกชื่อมันด้วยว่ามันคืออะไรเช่นเราวาดพานก็บอกว่าพาน ใช้ประกอบการแสดง ก็ต้องบอกด้วยว่าไอ้ที่เราวาดเนี่ยเอาไปประกอบการแสดงอะไร อืม อ่าอย่างเช่นการแสดงเต้นกำรำเคียวเขาก็จะมีเคียวกับ รวงข้าว เออต้นข้าว ต้นข้าวที่มีรวง อย่างเงี้ย อืมถ้าใครจะเลือกเต้นกำลำเคียวก็ต้องวาดเคียวแล้วก็วาดต้นข้าวที่มีรวงที่ถูกมาแล้ว ด้วย อย่างเงี้ยเป็นต้น ไม่ใช่ต้นเดียวนะไม่ใช่วาดรวงเดียวต้นเดียวไม่ได้นะก็ต้องวาดเป็นกำ เออก็ทำให้มันสวย นะ อย่างถ้าเราเลือกเอาเล็บเราก็ต้องวาดสิบอัน วาดสิบรูปอ่ะสิบเล็บอ่ะ เพราะว่านิ้วมือเรามีสิบนิ้วไม่ใช่อันเดียวมาแล้วก็ฟ้อนเล็บอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ มันก็ ดูแล้วมันก็ไม่มีน้ำหนักคะแนนอะไรเยอะใช่ไหม อืม ก็ต้องวาดให้ครบ สิบนิ้ว อย่างพานเงี้ย พานมันประกอบการแสดงอะไรได้บ้างล่ะพาน เออแล้วก็ไปนับดูว่าเขามีกี่คน อืมก็ต้องวาดรูปไม่ใหญ่มาก ก็แค่ให้พอกระดาษในกรอบสี่เหลี่ยมที่มีอยู่ในพอร์ต นะเอาแค่นั้น ให้เต็มนั้นก็พอ นะครับวาดให้พอตรงนั้น เหลือพื้นที่เขียนชื่อ อุปกรณ์ด้วย นะ ยากไหมครับ ไม่ยากเนาะ เออก็รีบทำนะครับวาดเสร็จก็นี่แหละนะก็ส่งมาเรื่อยๆทำเป็นอัลบั้ม นะครับทำเป็นอัลบั้ม นะ มันจะได้นั่น เวลาเราส่งงานงานจะได้ไม่หายบางคนส่งงานมาให้ครูเนี่ยแล้วครูบางครั้งก็ไม่ได้เปิดดูพอไปเปิดดูย้อนหลังก็หาย หายไปหมดเลยอย่างนี้ก็มีเปิดไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นสร้างเป็นอัลบั้มหรือทำเป็นโน้ต นะครับมันจะอยู่นานเออมันจะอยู่ถาวร อยู่ในไลน์กลุ่ม นะเป็นโน้ตเป็นอัลบั้มเงี้ยได้ถ้าทำเป็นรูปนะครับ เข้าใจนะครับ เข้าใจใช่ไหมวิธีการทำเข้าใจใช่ไหม เข้าใจใช่ไหมครับทุกคน อ่าโอเคนะ ให้วาดนะไม่ต้องประดิษฐ์นะ เพราะว่าถ้าประดิษฐ์เราก็ต้องหาวัสดุอุปกรณ์ยุ่งยากนะครับอันนี้ให้วาดเฉยๆครูต้องการให้เราแค่ทำความเข้าใจว่าเอออันนี้มันคืออุปกรณ์ประกอบการแสดงนะ แค่นั้นเอง จุดมุ่งหมายมีแค่นั้น นะครับอืม นะ เข้าใจทุกคนนะครับ เดี๋ยวครูจะลงให้ในไลน์กลุ่มอีกรอบนึง โอเคนะวันนี้พอแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ